ตอนนี้ก็มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชุดการทดลองนะคะ แล้วก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ชุดการทดลองในเนี้ยมีทั้งหมด ยี่สิบ ชุดที่ใช้สารเคมีกระตุ้น แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยเป็น control control ก็คือเป็นควบคุมโดยไม่ทาสารอะไรเลย
อืมก็คือว่า
แล้ว ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต้นหรือยี่สิบเอ็ดต้นใช่ไหมฮะหรือว่ายี่สิบเอ็ดชุด
เออทำทั้งหมด
ชุดละหลายหลายต้น
มันทำทั้งหมดสามซ้ำอะค่ะ แล้วก็ต้องเลือกเลือกขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเดี๋ยวนะคะ ขอโทษค่ะ เป็นสองสองสองชุด ก็คือชุดที่เส้นเส้นผ่าศูนย์เส้นรอบวงอะร้อยเซนกับสามสิบถึงร้อย
อันนี้อันนี้เริ่มงงแล้วล่ะเส้นรอบวงร้อยเซนกับสามสิบเลย
คืออันนี้อันนี้อันนี้ไม่เอาดีกว่าเนาะ เพราะว่าเราเอาสรุปผลที่ใช้ดีกว่า
ครับ โอเค
ค่ะ ผลที่ได้จาก ยี่สิบเอ็ด ชุดเนี่ย
ครับ
มันมีที่ดีที่สุดก็มีอยู่ทั้งหมด สอง ชุดค่ะ
คือ
สอง ชุดก็คือชุดแรกใช้ไอยาฆ่าหญ้าหรือที่เรียกว่าพาราควอตอะค่ะ ยาฆ่าหญ้าก็เป็นยาฆ่าวัชพืช พาราควอตความเข้มข้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ มันทำให้เอ่อเราเอาเราเอาสำลีเนี่ยไปจุ่มสารเคมีไปทาแล้วเนี่ยมันกระตุ้นบาดกระตุ้นบาดแผลให้หลั่งน้ำยางมากขึ้น แล้วก็ใช่ค่ะ ในขณะเดียวกันที่หลั่งน้ำยางมากขึ้นเนี่ย มันก็มีสารที่ไปทำลายเนื้อไม้ให้มันตาย
อ๋อมีการวิจัยสองชุดชุดแรกเนี่ยมีการมีผลกระทบคือก็คือว่าพูดง่ายๆมีผลข้างเคียงต่อไม้แล้วชุดชุดที่สองเป็นยังไงบ้างครับ
มีผลกระทบ ใช่ ชุดที่สองเป็นเอ่ออีทาฟอนหรือว่าอีเทลอีเทลก็คือสารประกอบที่เกี่ยวกับใช้ในเป็นเอทิลีนนะคะบ่มบ่มผลไม้
ครับ
ก็คือกลายเป็นว่ามันช่วยให้กระตุ้นน้ำยางมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ไม่มีผลต่อการ
เออไอ
ไม่มีผล
ทำลายเนื้อไม้ด้วยค่ะช่วยช่วยสมานแผล
อ๋อเรียกว่าดีกว่า
อ๋อ
ให้เร็วขึ้น
ดีกว่าวิธีแรก
ไอไอไออีพ่นนี่คือคือดีกว่าใช่ไหมฮะ
ใช่ อีทาฟอน ดีกว่าค่ะดีกว่า แต่มันคนมันก็ดีทั้งสองตัว
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าถามว่าจะอันไหนยั่งยืนกว่ากันเนี่ย
ครับ
อีทาฟอนจะดีกว่า เพราะว่ามันสมานแผลเร็วก็ทำให้เรากลับมากรีดใช้ได้เหมือนเดิม กรีดที่เดิมซ้ำๆได้เรื่อยๆ
ก็คือว่าผลผลสรุปจากการวิจัยก็คือว่าอ่ามีอยู่สองชุดที่ได้ผลดีที่สุด
อืมใช่ค่ะใช่ใช่
จากยี่สิบเอ็ดชุดทั้งหมดครับแล้วผลข้างเคียงจากการทาน้ำยาเนี่ยครับ
อืม
อยากผมกับคุณแจ็คเนี่ยครับอยากทราบจริงๆว่ามันจะมีผลข้างเคียงต่อการเอ่อกรีดฤดูต่อไปหรือว่าครั้งต่อไปที่จะทำให้น้ำยางมีส่วนมีส่วนทำให้น้ำยางมันมีน้อยลงไหมฮะเหมือนครั้งแรกออกมาเยอะครั้งที่สองอาจจะออกมาน้อยได้ไหมฮะ
อืม ไม่มีค่ะ อ๋อก็เป็นไปได้ค่ะฤดูกาลก็มีผลอย่างฤดูฝนเนี่ยจะจะเป็นฤดูที่ดีที่สุด
อ๋อ
ครับ
และฤดูหนาวรองลงมาแล้วก็ฤดูร้อนเป็นฤดูที่ไม่ดีเลยค่ะ
คือฤดูร้อนไม่สามารถกรีดได้เลยเหมือนยางป่ะฮะ
กรีดได้แต่ว่ายางมันอาจจะออกมาน้อยมากอะค่ะเหมือนเหมือนกับเว้นระยะเวลาแค่วันเดียวมันก็ออกเป็นจุดๆอะ
ครับ อืมคือผมเคยทราบมาว่าต้นยางอะครับคุณแจ็คเอ่อเวลาเรากรีดหรือว่ามีการใช้สารกระตุ้นของเกษตรกรบางรายเนี่ยที่ที่กรีดยางไม่ใช่ในส่วนของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีการนำน้ำยาไปกระตุ้นก็ฤดูแรกเนี่ยอาจจะกรีดมาได้น้ำยางเยอะแต่พอฤดูต่อไปเนี่ยน้ำยางจะแห้ง
อ๋อครับผม
คืออยากก็เลยอยากจะทราบว่าถ้าเราทาสารแบบนี้เพื่อกระตุ้นต้นรักเนี่ยฮะฤดูต่อไปมันจะมีน้ำยางให้เราที่เยอะเหมือนเดิมไหมฮะ
อืม เอ่อ <clears throat> อาจเป็นไปได้ค่ะเยอะได้เหมือนเดิม <clears throat> แต่มันก็ต้องอยู่ที่พันธุกรรมของต้นแต่ละต้นด้วยว่าเออสายพันธุ์ไหนจะดีกว่ากันแต่ตอนนี้กำลังทำการศึกษาอยู่ค่ะเรื่องการศึกษาเรื่องพันธุกรรมของมัน
ครับ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เป็นผลนะคะ
ครับตอนนี้ก็ยังมีการศึกษาวิจัยต่อไป
ใช่กำลังศึกษาต่อไป
ครับแต่ว่า ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็คือว่าในประเทศไทยเรามีการนำมานำยางรักมาใช้เยอะ
ค่ะ นำมาใช้มาใช้เยอะ
อืมยังไงวันนี้ผม ทั้งโอ้แล้วก็คุณแจ็คขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยครับสำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ครับแล้วอ่าท่านผู้ชมครับเดี๋ยวโอ้กับแจ็ค
อืมขอบคุณค่ะ
ได้รับความรู้วันนี้เยอะมากเลยครับเกี่ยวกับการลงรักตั้งแต่วิธีแรกจนถึงวิธีสุดท้ายรวมถึงอ่าวิธีขั้นตอนในการวิจัยของน้องเขาใช่ไหมครับคุณแจ็ค
ใช่ครับ
แล้วอ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าในบูธต่อไปเราจะไปที่บูธไหนแล้วก็ได้รับความรู้มากมายยังไงเดี๋ยวรับรองว่าสนุกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามโอ้ไปครับยังไงขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมเมื่อกี้พี่แจ็คเป็นไงบ้างครับ
ต้นรักอะครับ
ได้ใช่
โห
สุดยอดเลยนะ
สวยมากเลยนะฮะจากที่แบบว่าด้านๆเนี่ยกลายเป็นแบบเงาเงาแล้วมีลายครามมีลายอะไรด้วย
สวย เป็น ใช่เป็นผลผลิตจากธรรมชาติของภูมิปัญญาไทยโดยแท้จริงเลย
ใช่ครับ
นี่เราก็เดินมาเมื่อกี้เราก็เจอซุ้มเป็นบูธหลายบูธนะพี่แจ็คนะแต่ว่า
ใช่ครับ
บางบางบูธเนี่ยเขากลับบ้านไปแล้วเราต้องมาต่อในวันพรุ่งนี้
ฮ่าฮ่า กี่โมงแล้วเนี่ยครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ หกเอ้ย ประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับพี่แจ็ค
อ๋อเขาเขาก็อยู่ทำไมล่ะครับเขากลับบ้านนอนแล้ว
แต่ว่า ตอนนี้ก็มาถึงซุ้มนี้ครับพี่แจ็คที่โอคิดว่าน่าสนใจเหมือนกัน
อ๋อคุณโอ้ภูมิใจนำเสนอเลย
ใช่เดี๋ยวต้องลองเข้าไปกับผู้รู้ครับพี่แจ็คครับ
โอเคครับผมไปกันเลยครับ
โอเคครับเข้าไปเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อพิชิตครับ
ชื่อพิชิตอันนี้เป็นนักศึกษา
ครับกำลังเรียนอยู่ที่คณะวรรณศาสตร์ครับภาควิชาการจัดการป่าไม้
จ้ะ อ๋อครับผม
อ๋อ อันนี้ อ่า บูธของเราทำอะไรครับ
บูธของเราศึกษาถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอดีตนะครับ โดยการศึกษาของเรานี้มีการศึกษาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในอดีตมากกว่า สองร้อย ปี
ครับ
ครับ
มีการทำวิจัยทั้งในเขตภาคเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
ครับการวิจัยของเราเนี่ยครับเรามีลักษณะการไปทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเป็นไงบ้างครับ
ครับ
สำหรับขั้นตอนในการวิจัยของเรานะครับ ในการวิจัยทางด้านวงปีไม้นะครับ เราจะมีไม้ชนิดไม้ที่ศึกษาทั้งหมด สาม ชนิดนะครับ ในประเทศไทยมีไม้สัก
ครับ
ไม้สนสองใบ แล้วก็ไม้สนสามใบนะครับ
ครับ
โดยสมมติฐานขั้นต้นก็คือความกว้าง ความแคบและความกว้างของวงปีไม้ที่แตกต่างกันเกิดจากปัจจัยชนิดไหน อันนี้คือสมมติฐานขั้นต้น
ครับเราต้อง
หลังจากนั้น
ครับ
ตั้งตั้งสมมุติฐานก่อน
ใช่ครับ
หลังจากนั้น
แล้ว
หลังจากนั้นเราก็จะทำการศึกษาโดยไปในพื้นที่ในป่านะครับ
ครับ
เราก็จะคัดเลือกไม้ที่ตรงตามลักษณะตามที่เราต้องการก็คือเป็นไม้เรือนยอดเด่นที่ได้รับผลจากปัจจัยภูมิอากาศพอเสร็จแล้วเราจะมีตัวสว่านเจาะวัดความเพิ่มพูนเจาะเข้าไปในเนื้อไม้เจาะไปให้ถึงใจกลางต้นเพื่อให้ได้อายุมากที่สุด
อืม
พอเราเจาะเข้าไปเสร็จแล้วปุ๊บ
อ๋อ
เราก็จะนำตัวอย่างนั้นออกมา
ครับ
โดยเราจะเก็บตัวอย่างอย่างน้อย
ครับ
ยี่สิบสี่ ต้นต่อหนึ่งพื้นที่ครับ
ครับอันอันนี้ย้อนกลับไปก่อนครับอ่า เราเลือกต้นไม้ที่เป็นอะไรนะครับพี่พูดเกี่ยวกับ
ต้นไม้ที่มี
ใบ ใบโดนแดดหรือว่า
เรือนเรือนยอดเรือนยอดเด่นคือต้นที่สูงที่สุดนะครับ
เรือนยอด เรือนยอดเด่นคือต้นที่สองสูงที่สุดในบริเวณที่เราคัดเลือก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
และหลังจากนั้นถึงค่อยเจาะสว่านเข้าไปในใจใจกลางไม้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้โดยวัดจากความกว้างของต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สมมุติสมมุติง่ายๆเลยคือ ต้นกว้างสองเมตร
ครับ
ครับ
เราต้องเจาะเข้าไป
เจาะเจาะเข้าไปมากกว่าหนึ่งเมตร
มากกว่าหนึ่งเมตรนิดๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพื่อให้ถึงแก่นกลางอ๋อเลยใจกลาง
เพื่อให้เลยใจกลางใช่ครับ ครับ
อืมหลังจากนั้นเรานำมาทำอะไรครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมานำเข้ามาสู่กระบวนการการเตรียมตัวอย่างที่ห้องปฏิบัติการในคณะวนศาสตร์นะครับ
ครับ
เราก็จะทำการขัดเปิดหน้าไม้เพื่อให้เห็นด้านด้าน cross section นะครับซึ่งเป็นด้านที่มีลักษณะของวงปีชัด
ครับ
อ๋อ cross section ก็คือด้านแบนนี่เอง
อ๋อ
ใช่ครับ
ด้านด้านด้านแบน
ครับ
โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะผ่านกระบวนการวัดโดยเราจะมีเครื่องมือในการวัดที่มีความละเอียด เราจะวัดผ่านกล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยาย สี่สิบ เท่าแล้วก็เครื่องมือในการวัดเราจะมีเครื่องมือที่วัดละเอียดหนึ่งในพันมิลลิเมตรครับที่เราเราจะวัดความกว้างของวงปีแต่ละวงครับ
ครับ อืมอันนี้ ครับ อันนี้ตัวอย่างตัวอย่าง
ใช่ครับอันนี้ก็คือตัวอย่าง
ครับ
ตัวอย่างไม้ที่เราไปเจาะมาครับ
อ๋อคุณแจ็คอันนี้คือไม้ที่พี่เขาไปเจาะมาเลยเนี่ย
ครับอันนี้ไม้จาก แม่ฮ่องสอนครับ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วก็
แล้วทีนี้มันมันจะบอกอายุได้ไหมฮะ
อ่า
อ๋อได้ครับอย่าง ตัวนี้เลยนะครับ วงปีมีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก จนถึงปี สองพันห้า ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับปี
อ๋อ โอ้โห
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหกถึงปี
ยี่สิบหก
สองพันห้า ต้องบวกลบครับคิดตอนนี้ไม่ทันเลยครับ คุณแจ็คครับ
โอ้โห
อันนี้โอ้โห
มีอายุยืนยาวมากเลยนะฮะเนี่ย
ครับอันนี้
ครับ
ลักษณะเป็นยังไงบ้างอยากให้พี่อธิบายให้ฟังว่า
ครับผม
เราดูยังไงบ้าง
จากจากการศึกษานะครับไม้สักในนี้นะครับ เราพบว่ามีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำฝนซึ่งถ้าเกิด ปีไหนที่มีวงปีกว้าง
ครับ
ก็คือปีนั้นปริมาณน้ำฝน
มาก
มากส่วนปีที่มีวงปีแคบก็คือปริมาณน้ำฝน
น้อยฮะ
น้อยครับ
อ๋อครับ
อืม
อันนี้คือสำหรับไม้สนเอ้ยไม้สักนะครับ
ครับเราทำไม้สักไม้อะไรบ้างครับไม้สักไม้
มีไม้สักครับไม้สักที่ทางแม่ฮ่องสอนครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งเราสามารถย้อนอดีตไปได้ สี่ร้อยสี่สิบแปด ปีครับ
ครับ
แล้วก็จะมีทำไม้สนสองใบที่อุทยานแห่งชาติพุเตยจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีไม้สนสองใบเช่นกันที่ อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ไม้สนไม้สนอะไรนะครับ
สนสองใบครับ
ไม้สนสองใบคือมันเป็นลักษณะยังไงอะครับ
ไม้สนสองใบก็คือลักษณะ มันจะมีไม้สนสองใบกับไม้สนสามใบนะครับไม้สนสองใบเนี่ย
ครับ
อ่าอันนี้ฮะ
คือ ใช่ครับ ที่ที่ใบมันจะมีแตกออกมาแค่สองใบถ้าเกิดสามใบจะมีแตกออกมาสามใบ
อ๋ออันนี้ครับอันนี้เป็นไม้
ใช่ครับอันนี้เป็นไม้สนสามใบครับจากห้วยขาแข้งครับ
อ๋อนี่เป็นไม้สนสามใบ
อ๋อครับ
คือ โอ้คุณแจ็คลักษณะมันต่างกันเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะกับไม้สัก
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นไม้สักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจากจากไม้สักครับอันนี้ครับ
โอ้
และที่เคยวัดได้ขนาดใหญ่ที่สุดนี่คือขนาดเท่าไหร่ครับ
ที่วัดได้ขนาดใหญ่ที่สุดอย่างที่นำมาโชว์ในวันนี้นะครับก็คือไม้สนสองใบ
ครับ ครับ
ที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ ปีครับ
โอ้
แว่นไม้อันเนี้ยครับ
อืมอันนี้มีสองร้อยห้าสิบปีเราเคยเจอมากที่สุดกี่ปีฮะ
สองร้อยห้าสิบปี
ที่มากที่สุดก็คือแว่นไม้สักขนาดใหญ่
ครับ
เราไป ได้แว่นไม้นี้มาจากแม่น้ำสารวิน
ครับ
ครับ
ขนาดประมาณ สี่ร้อย ปีครับตั้งอยู่ที่ห้องแลบในคณะวนศาสตร์ครับ
สี่ร้อยปี
อ๋อ
โอ้โฮ
เราไม่สามารถขนมาที่นี่ได้
เราต้อง
ครับ
เนื่องจากขนาดใหญ่มาก
เราเราต้องไปเปรียบเทียบกับกรมข้อมูลของกรมอุตุด้วยใช่ไหมครับว่า
ใช่ครับ
ครับ
เดือนไหนมีฝนตกเยอะแล้วเดือนไหนมีฝนตกน้อย
ใช่ครับ
เราถึงจะรู้ว่าในช่วงไหนที่ไม้สัก
ครับ
แล้วมา
มี
ครับ
ฆ่าเจอใหญ่
ความสัมพันธ์กับ
ความเจริญงอกงามความกว้างของปีที่มากขึ้นยัง
ใช่ครับ
ครับ
ไงบ้าง
ที่ใหญ่
ครับผม
อืม
ที่ใหญ่ที่สุดผมไปเจอเมื่อ
อันนี้ในอนาคตเรามีการ
ที่ ที่เพชรบุรีไง
ทำอะไรต่อบ้างครับ
ผมไปปีนเขา
ใน
วางแผน
วังเลย
อนาคตเราก็จะ
เอาไว้
มาค่าอยู่ต้นเขา
มีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ป่าไม้บางคนป่าไม้เขาให้ให้เป็นจังหวัดเพชรบุรีแล้วมาฆ่า
ไม้ในพื้นที่ของ ทางภาคเหนือ
มา มาฆ่าโมง
ครับ
ครับ
แล้วก็ในตอนนี้เรามีการศึกษาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ต้นนั้นนะสูง เมตรยี่สิบหรือเมตรสาม
เราก็มีการไปเก็บข้อมูลตามอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
สองเมตรกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางนะ
น้ำหนาว อุทยานแห่งชาติ
สองเมตรกว่าต้นนั้นใหญ่มากๆฆ่า
ในแถบ ภาคอีสานนะครับ ผาแต้มอย่างเงี้ยเราก็ไปมาแล้วครับ แล้วก็ปีหน้าเราจะทำการโครงการไม้สักที่ทางภาคเหนือต่อไปครับ
อืมแล้ววันนี้เราได้ถ่ายทอดความรู้วันนี้มีคนเข้ามาขอความรู้เยอะไหมครับ
ครับ
เยอะครับ คนส่วนใหญ่จะเข้ามาแล้วก็ถามว่าเราศึกษาไปเพื่ออะไร
ใช่ อ่านี่ศึกษาเพื่ออะไรครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับ อย่าง อย่างการศึกษานี้นะครับ เราอยากให้ดูกราฟตัวนี้ครับ เส้นดัชนีวงปีไม้สนสองใบนะครับ ที่มีช่วงเวลา สองร้อยสามสิบ ปี ที่แสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในเขตภาคกลางนะครับ
ครับผม
อันนี้มาจาก สุพรรณบุรีครับ อุทยานแห่งชาติภูเตย จากกราฟนี้นะครับ เราหาความสัมพันธ์ของวงปีไม้กับอุณหภูมิ พบว่า วงปีไม้สนสองใบที่เนี่ยครับ มีความสัมพันธ์ทางบวกกับอุณหภูมิ
ครับ
ก็คือถ้าเกิดอุณหภูมิสูงขึ้น
คือว่า
ต้นไม้ก็จะโต
ครับ
วงปีก็จะกว้าง ถ้าอุณหภูมิต่ำลงวงปีก็จะแคบ
คือปีไหนอากาศร้อน
ใช่ครับ
วงปีก็จะกว้างขึ้นปีไหน
โอเค
ใช่ครับ
อากาศหนาววงปีก็จะนิด
ใช่ครับ
ครับครับ
เดียว
แล้วอันนี้ย้อนไปเมื่อ สองร้อยสามสิบ ปีครับ
ครับ
ดูกราฟเส้นสีดำนะครับเรา
เมื่อปีสองพันสามร้อยสามสิบสี่ฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
อุณหภูมิโลกมันจะสูงขึ้นมากกว่าค่าเฉลี่ยครับ
อุณหภูมิโลกนี่คือเส้นสีดำ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เ
อันนี้คือเส้น
อ๋อ
ส้นสีดำก็คือค่า
เส้นที่ได้จากดัชนีวงปีไม้เส้นที่ได้
ก็
อ๋อครับ
จากวงปีไม้เส้นที่สร้างขึ้นมาครับ
เส้นสีดำคือเป็นกราฟค่าเฉลี่ยของสีแดงครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เป็นเส้น moving average นะครับเป็นค่าเฉลี่ย
ครับ
เราก็จะทราบว่าอุณหภูมิมีค่าสูงขึ้นจากค่าเฉลี่ย
ครับ
แล้วมันก็ค่อยลดลงมา
ครับ
อยู่ที่ระดับค่าเฉลี่ย แล้วมันก็ค่อยนิ่งมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อะครับ
ครับ
แล้วมันก็ค่อยร้อนขึ้น
ครับ
ครับ
มันก็ค่อยสูงขึ้น ก็จากที่เราแทนกราฟนี้ด้วยอุณหภูมิ
ครับ
ก็พบว่าอุณหภูมิช่วงเนี้ย
ครับ
ครับ
ที่เขาบอกว่าโลกร้อนขึ้นนะครับ
ครับใช่ครับ
ครับ
ก็คือตั้งแต่ตรงเนี้ยครับ พอโลกร้อนขึ้นปุ๊บต้นไม้ก็มันก็ตอบสนองกับอุณหภูมิ ก็คือมีการเติบโตที่ดีขึ้น
ครับ
อืม
อ๋อ
แล้วก็ข้อมูลตรงนี้นะครับ เราก็มีการตรวจสอบกับงานวิจัยของต่างต่างประเทศ ซึ่งพบว่าไม้สักที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ ปะการัง แล้วก็ ในปะการังในหมู่เกาะ กาลาปากอสก็พบว่ามีช่วงการเพิ่มสูงขึ้นของอุณหภูมิที่ช่วงเดียวกันครับ
ครับ อืม
อ๋อ ครับ
เราก็สามารถศึกษาเกี่ยวกับปรากฏการณ์โลกร้อนที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ
อ๋อ
เพื่อเป็นใช้แนวทางในการวางแผนในอนาคต
แล้ว ครับแล้วปริมาณน้ำฝนนะครับมีผลต่อไม้ไม้ชนิดนี้ไหมครับ
ปริมาณน้ำฝนสำหรับงานวิจัยนี้นะครับ ปริมาณน้ำฝนก็มีครับ แต่อุณหภูมิเป็นปัจจัยเด่นที่ทำให้
ไม้ชนิดนี้
ไม้ชนิดนี้มีแสดงออกมาให้การเติบโตครับ
ไม้สน ครับ
ปริมาณน้ำฝนส่วนใหญ่งานวิจัยจะไปอยู่ที่เรื่องของไม้สักครับ
อ๋อเรียกว่าไม้สักนี่มีผลน้ำฝนนี่มีผลกระทบต่อไม้สัก
อืม
ครับ
อืมมีอะไรที่แปลกใหม่เยอะเลยนะครับใน
ครับผม
ครับผม
ในงานนี้โอ้โหอันนี้เป็นไม้อะไรครับพี่
อันนี้สนสองใบจาก
สนสองใบอันเดียวกันนะฮะเมื่อกี้โอ้
ทุ่งแสลงหลวงครับ อันนี้สนสามใบครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็ได้รับความรู้จาก
พิพิชิตครับ
กับคุณพิชิตครับมาพอสมควรเลยครับทั้งเรื่องของไม้สนสองใบแล้วก็ไม้สักเกี่ยวกับอรอบวงปีที่มีค่าน้ำฝนเป็นตัวแปรทำให้ไม้เจริญเติบโตได้ดี
ครับรวมถึงอุณหภูมิด้วย
ใช่ไหมครับแล้วก็รวมถึงอุณหภูมิด้วยโอ้โหซึ่งเรียกได้ว่าครบทุกด้านเลยทีเดียวกับไม้สนและก็ไม้ไม้สนสองใบกับไม้สักนะครับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกับเกษตรพาลุยในวันนี้ทั้งโอและแจ็คก็ขอสวัสดีไปกับคุณพิชิตวันนี้
ครับผม
Hey,
เลยครับสวัสดีครับ
hey, hey. Your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. I knew I wouldn't forget you, and so I went and let you blow my mind. Your sweet moonbeam, the smell of you in every single dream I dream. I knew when we collided, you're the one I have decided who's one of my kind. Hey, soul sister.